สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคมพุทธศักราช 2568 นะครับถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณบ่าย 2:30 ถึง 4:30 นะครับ วันนี้ คู่ที่ 1 ก็จะเป็นผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรเปิดโอกาสให้ทางด้านโอเล่ ราวีมวยไทยแก้มืออีกครั้งนะครับในพิกัดน้ำหนัก 103 ปอนด์ คู่ที่ 2 จะเป็นทางด้านกัปตันวันของโอม WKO พบกับทางด้านเก่งรบนายกเกรียงไกรพิกัดน้ำหนัก 113 ปอนด์ คู่รองเพียงรายการวันนี้นะครับพิกัดน้ำหนัก 159 ปอนด์ระหว่าง ยอดภูผาเพชรเกียรติเพชรพบกับทางด้านเหนือสิงห์ สิทธิ์กำนันนิรันดร์และคู่แข่งรายการวันนี้ก็จะเป็นเด่นสิทธินายกที่เวียบตะพงพบกับทางด้าน หยกคีรีที่เอ็นมวยไทยพิกัดน้ำหนัก 119 ปอนด์ นี่คือคู่มวยและน้ำหนักในวันนี้นะครับ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด @PK24 หลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีๆที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูล เพื่อสมัครได้เลยนะครับหากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถาม ผมได้ตลอดเวลานะครับ093 005 0480 ผมพร้อมให้คำแนะนำ ทุกๆท่านเลยนะครับที่ตรงนี้ราคาเรทเปิดมาก่อนวันชก2วัน3วันเลยนะครับช่อง7สีช่อง3ออมน้อย รายการศึกมวยวันนี่เปิดมาก่อนวันชกเป็นอาทิตย์และก็ทุกวันที่มีมวยก็จะมีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก ราคาเรทไหลต่อไหลลงไปทางไหนเราจะรู้เราเห็นด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้และก็ที่ตรงนี้ราคา100ละบาท200ละบาทเปิดให้เราได้ตัวบังทุน ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทอง เลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงในด้านการเงินนะครับต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบกันเลยนะคู่แรกนั้นผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรเคยพลิกชนะมา วันนี้เจอกับโอเล่ราวีมวยไทยมวยเขาในเหนียวหนึบคู่นี้ผมชอบไปที่ความหลากหลาย ฝีมือดีรวดเร็วและน่าเสือทีมงานผู้จัดชอบไปที่ผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรแต่ว่าอย่าลืมออกตัวบางทุนนะครับ คู่สองครับกัปตันมันงม MBK เรทเปิดมาคู่นี้ใครต่อรองเจอกับเก่งรบ นายกเก่งไก่เก่งรบในประเภทนอกได้ในดีแข็งแกร่งแข็งแรง คู่นี้เรทเปิดมาแค่ใครต่อรอง ผมให้ทีเด็ดไปที่เก่งรบ นายกเกรียงไก่เป็นทีเด็ดในรายการเลยนะครับ คู่ที่3ครับยอดภูผาเพชรเกียรติเพชร เตะต่อยรุนแรงแต่ว่าเสียเปรียบรูปร่าง เหนือสิงห์นี่สูงยาวกระดูกจะมาดองนิดๆนักชกจากดงแขนใหญ่ลูกศิษย์ของกำนันนิรันดร์ภาคะ วันนี้ลงทุนลองไปที่เหนือสิงห์ครับ พ้น2ยกแล้วค่อยลองนะครับต้นๆมีโอกาสพลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่นได้ แต่ว่าไม่ลงไม่หล่นปลายๆเอาอยู่แน่ รอบวกศอกรอดักศอกสลับผมมองว่ามีโอกาสพลิกได้ครับลองไปที่เหนือสิงห์ สิทธิ์กำนันนิรันดร์มีงานใหญ่รออยู่นะครับ เพื่อรายการวันนี้เด่นสิทธิ์นายกทวีปตะพงประเภทสู้จริงร้ายมาก หนักแรงแข็งแกร่งเจอกับหยกคีรีหยกคีรีก็คล้ายๆกัน ข้อแข็งเข่าในแข็งแข็งหมัดหนักศอกคมคู่นี้ผมมองว่าหยกคีรีเนี่ย ความมั่นคงดีกว่าวันนี้เป็นมวยที่น่ารองครับ รองไปที่หยกคีรีเทนมวยไทย สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกนั้นชอบไปที่ผักบุ้งแต่ว่าอย่าลืมออกตัวบางทุนนะครับคู่นี้อันตราย คู่ที่2ครับเรทเปิดแค่ใครต่อรอง แต่ผมไม่เป็น ที่เด็ดในรายการครับ เก่งรบนายกเกรียงไกร คู่ที่3รองไปที่เหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์ และปิดท้ายรายการด้วยหยกคีรีเทนมวยไทย วันนี้เป็นมวยหน้ารองเป็นที่เด็ดอีกตัวครับ ขอบคุณสำหรับการใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ